ถ้าเรามองย้อนกลับมาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยมีการขยับขับเคลื่อนอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Climate Change การบริหารจัดการเรื่องคาร์บอนนะครับเกิดขึ้นบ้างเนี่ยดร.มองว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆเรื่องที่หนึ่งก็คือน้องๆจะได้มีความรู้นะครับในเรื่องราวของ Climate Change เรื่องราวของ low carbon economy ต่างๆที่กำลังเป็นเทรนด์ของโลกใบนี้ อีกเรื่องนึงครับเมื่อรู้แล้วอย่างน้อยถ้าน้องๆหรือพวกเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันละเล็กละน้อยนะครับอนาคตที่ยั่งยืนนะฮะที่คุมอุณหภูมิโลก หนึ่งจุดห้า ถึง สอง องศาเซลเซียสก็น่าจะเป็นความจริงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เช่นเคยนะครับทุกๆเช้าวันอาทิตย์ครับ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงช่วง เก้านาฬิกานะครับเราจะกลับมาพบกันกับรายการพูดจาประสาช่างครับรายการดีๆ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ปัจจุบันเราเรียกตัวเองว่า ChulaEngineering แล้วก็มีมอตโต้ประจำคณะนะครับนั่นก็คือ Innovation Toward Sustainability ก็รายการพูดจาประสาช่างครับก็จะเป็นรายการที่ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่จุฬานะเราก็ตั้งอกตั้งใจนะครับแล้วก็ ใช้เป็นสื่อกลางในการที่จะนำสาระความรู้มุมมองต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับ วิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีนะครับแล้วก็เรื่องราวของนวัตกรรมนะมาส่งต่อนะครับแล้วก็ก็คาดหวังนะครับว่า มุมมองต่างๆผ่านรายการพูดจาประสาช่าง จะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในการ สร้างความตระหนักรู้ความเข้าอกเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแล้วก็ควบคู่ไปกับในเวลาเดียวกันนะนั่นก็คือน่าจะเป็นจุดที่ช่วยเสริมแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับนักเรียนนิสิตนักศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆระดับมัธยมนะว่าเอ๊ะการที่จะเข้ามาเรียนทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับมีมุมมองมีอนาคตนะครับหรือมีแนวทางแนวคิดอย่างไรบ้างนะก็เรียนเชิญนะฮะทุกท่านมาเป็นแฟนประจำรายการพูดจาประสาช่างรวมไปถึงแนะนำนะครับรายการพูดจาประสาช่างของเราให้กับคนที่ท่านรักนะครับดร.คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอควรเลยทีเดียวครับวันนี้ จะเป็นผมนะครับดร.โอศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับรองคณบดีด้านยุทธศาสตร์นวัตกรรมและความยั่งยืนนะครับก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแต่วันนี้อาจจะเป็นมุมมองที่แปลกๆนิดเดียวนะครับนิดนึงเลยทีเดียวเพราะว่าเวลาเราพูดรายการพูดจาประสาช่างนะก็ดร.โอมักจะเอ่อเป็นผู้ดำเนินรายการสัมภาษณ์ท่านคณาจารย์ท่านวิทยากรนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะมาเดี่ยวนะครับนะเพราะว่าเรื่องราวที่ อยากจะมาชวนทุกท่านนะครับในการพูดจาประสาช่างกันในเช้าวันอาทิตย์วันนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ ต้องบอกงี้ครับว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของคาร์บอน เรื่องของ climate change นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดอกเตอร์โอคิดว่ามันอยู่ในกระแสนะครับ ที่หลายๆท่านให้ความสนใจแล้วก็ดอกเตอร์โอก็เป็นเป็นหนึ่งคนนะครับเป็นคณาจารย์หนึ่งในสามร้อยกว่าท่านที่คณะวิศวะจุฬาที่ ก็ทำงานในเรื่องราวพวกนี้ดังนั้นก็แทนที่จะเป็นคนสัมภาษณ์ หรือถูกสัมภาษณ์นะก็เลยถือโอกาสนี้ทำรายการพูดจาประสาช่างวันนี้นะครับเป็นทั้งคนสัมภาษณ์ตัวเองและคนตอบไปเลยทีเดียวนะครับนะก็หวังว่าในช่วงเวลาสักยี่สิบกว่านาทีหลังจากนี้ก็อย่าเบื่อเสียงกันนะครับเอาละครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ถ้าจะพูดว่า นะถ้าเรามองย้อนกลับมาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยในช่วงระยะเวลา ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ มีการดำเนินการนะหรือแม้กระทั่งมีการขยับขับเคลื่อนอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกนะการบริหารจัดการเรื่อง คาร์บอนคาร์บอนนะครับเกิดขึ้นบ้างเนี่ยนะก็ดอกเตอร์โอขออนุญาตมาสรุปให้ทุกท่านฟังว่า ถ้าเอาแบบว่าคิดแบบเร็วๆนะครับนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็ต่อยอดไปอนาคตอีกเล็กน้อยเนี่ยเรามีอยู่ด้วยกันประมาณเจ็ดเรื่องนะครับที่อยากจะมาแชร์กับทุกท่านนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับปฏิเสธไม่ได้ครับทุกท่านว่าในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษานะ ในคณะวิศวะจุฬานะครับผ่าน หลักสูตรต่างๆผ่านภาควิชาต่างๆหรือแม้กระทั่ง ช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยนะก็มีการตั้งหลักสูตรปริญญาโทใหม่ขึ้นมานะก็ใช้ชื่อว่า Innovative Engineering for Sustainability ควบคู่ไปกับการทำระบบ Lifelong Learning นะครับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ข้างในนี้ครับมี รายวิชาแล้วก็มีองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง climate change จำนวนมากนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับวิชาพวก climate science นะครับวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ climate นะครับเรื่องราวของการปรับตัวเรื่องการเรื่องราวของการ mitigation แล้วก็ เร็วๆนี้นะครับก็น่าจะมีอีกหนึ่งวิชาที่ที่เกิดขึ้นอันนี้แบบยกตัวอย่างนะครับนะนั่นก็คือวิชาที่ใช้ชื่อว่า climate change management นะซึ่งวิชานี้นะก็ ถูกดีไซน์ขึ้นมานะก็จะเป็นดรโอนะครับที่เป็นหัวหน้ารายวิชาแล้วก็ทำเรื่องราวพวกนี้นอกจากเป็น lifelong learning แล้วเนี่ยเราก็นำรายวิชา climate change management ตัวนี้นะไปถ่ายทอดต่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อกับข้าราชการกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมจำนวนกว่าร้อยท่านนะครับดังนั้นก็มุมที่หนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ครับก็คงเป็นเรื่องของ lifelong learning เรื่องราวของรายวิชาเรื่องราวของเวิร์กช็อปอะไรต่างๆที่คณะวิศวะจุฬานะครับภายใต้การการนำแล้วก็การชี้แนวทางของท่านคณบดีนะท่านศาสตราจารย์ดรสุพจน์เตชะวรสินสกุลเนี่ยเราเราเดินหน้าเรื่องนี้นะครับอย่างพอควร นะครับทีนี้เรื่องที่สองครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม การที่เราบอกว่าเราเราสอน นะครับเราสอนเราทฤษฎีมาเล่า นะเรา เชิญ guest speaker เครือข่ายจากต่างประเทศหรือใดๆที่มาแล้วเราก็ชวนเขาไปสอน มันไม่เหมือนเราทำเอง นะครับดังนั้น อีกหนึ่งเรื่องที่ที่ท่านคณบดีแล้วก็ทีมบริหารให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ดรโอก็เป็นรองคณบดีดูแลงานด้านนี้ด้วยเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราต้อง act และ deliver โดยการที่ เริ่มนะครับในการที่จะทำ Carbon Footprint ของคณะวิศวะจุฬา และเราอยากที่จะให้การวิเคราะห์การคำนวณ Carbon Footprint ของคณะวิศวะจุฬาครั้งนี้นะครับเนี่ยผ่านกระบวนการที่ได้รับการยอมรับนะครับกับทางองค์การบริหารจัดการแก๊สเรือนกระจกพูดง่ายๆก็คือ คำนวณแล้วก็ ผ่านการทวนสอบเพื่อที่จะไป register นะครับกับทาง ที จี โอ นะครับนะให้เป็นให้เป็นข้อมูลที่มีความเป็นมาตรฐานนะและแน่นอน ท่านคณบดีก็กำชับนะครับในการที่จะบอกว่าต้องจริงจังกับเรื่องนี้ แล้วก็ให้เรื่องนี้เป็นข้อมูลที่เราสามารถใช้ในการพัฒนาบุคลากรของเราและควรที่จะต้อง verify และเก็บข้อมูลพวกนี้อย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่าง นะครับอย่างข้อมูลล่าสุดเนี่ย ซี เอฟ โอ Carbon Footprint Organization ของของคณะวิศวะจุฬาเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับมีค่าโดยรวมทั้งสโคปหนึ่ง สอง สามเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามพันห้าร้อย ถึง สามพันหกร้อย ตัน นะครับคาร์บอนไดออกไซด์ equivalent ต่อปีนะก็เป็นข้อมูลที่เราเริ่มทำนะครับแล้วก็มีการแบ่งแยกมีการลงรายละเอียดอะไรต่างๆก็ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนอันนี้พูดตามตรงครับการที่เราสอนคนอื่นกับการที่บางครั้งบางคราวต้องมาทำเองเนี่ยนะแล้วยิ่งเป็นคณะที่ใหญ่ นะคณาจารย์บุคลากร เกือบเกือบ เจ็ดแปดร้อย คน นิสิตรวมๆผมต้องโดคิดว่า อีก หกพัน เกือบ เจ็ดพัน คนนั้นด้วยจำนวนนะครับพื้นที่ infrastructure ต่างๆมันมันเลยทำให้การที่ต้องทำจริงเรื่องนี้ในการวิเคราะห์ Carbon Footprint องค์กรกว่าที่จะได้มาซึ่งประมาณ สามพัน กว่าๆได้มาไม่เท่าไหร่ครับแต่ หลักฐานที่จะ verify เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความซับซ้อนไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับทีนี้ควบคู่กันครับท่านผู้ฟังต้องบอกงี้ครับว่า พอเราบอกเราเดินหน้าสองเรื่องนี้ เรามีรายวิชาเราจะทำ Carbon Footprint องค์กรอย่างจริงจัง มันเลยหนีไม่พ้นครับกับการที่ควรจะต้องมีสถาบัน มีสัก Task Force หนึ่งไหมที่ลุกขึ้นมาและทำงาน นะโฟกัสในเรื่องของ Carbon Footprint นะครับในเรื่องของ Climate Change นะ ก็อันนี้ก็ได้รับความกรุณาสนับสนุนนะครับจากทางท่านคณบดีทางฝ่ายบริหารควบคู่กับทางมูลนิธิศาสตราจารย์อรุณสรเทศนะในการที่จะตั้งสถาบันคาร์บอนเพื่อความยั่งยืนนะชื่อย่อก็คือ ซี บี เอส ดร.คิดว่าเคยมาเล่าให้ทุกท่านฟังไประดับหนึ่งแล้วนะเราก็เปิดตัวสถาบัน ซี บี เอส ตัวนี้นะครับสถาบันคาร์บอนเพื่อความยั่งยืนมาน่าจะประมาณปีนี้นี่แหละนะครับถามว่าทำงานเรื่องอะไร ก็ทำงานในมุมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Climate Change ทำอย่างไรให้เกิดการเรียนรู้ทำอย่างไรที่จะ support ให้การลงมือทำนะครับของภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเราไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี นะภาคส่วนต่างๆทำได้และอาจจะเป็นสื่อกลางที่ใช้ในการแชร์องค์ความรู้ best practice ต่างๆพวกนี้ไปในวงกว้างนะก็เลยมีการตั้งสถาบันคาร์บอนเพื่อความยั่งยืนควบคู่กันนะครับก็มีคณาจารย์อีกท่านอีกกลุ่มหนึ่งก็ลุกขึ้นมาตั้งเป็น consortium นะในเชิงของ Carbon Capture Utilization Consortium เขาใช้ชื่อว่า ซี ซี ยู เอส Consortium นะครับก็ เป็น Institute นะครับเป็น body ที่มันต้องมีเป็นมันเป็น Task Force ที่ ต้องทำจริงๆนะครับเพราะถ้าไม่มีสิ่งนี้แหมก็พูดตามตรงครับนะมันก็อาจจะไม่มีคนรับผิดชอบหลักนะครับในการที่ทำนะอันนี้อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่สามนะครับทีนี้ เรามาดูต่อครับเรื่องที่สี่นะครับ ถ้าเรามองในเรื่องที่สี่ที่มันจะไปต่อเนี่ยก็ต้องบอกงี้ครับว่าพอ พอเรามีวิชาสอน เรามีการทำ Carbon Footprint ของคณะนะครับเรามีองค์กรเรามีสถาบันเล็กๆนะครับมีคอนซอร์เทียมเล็กๆนะครับที่มันจะเกิดขึ้นถึงแม้เราเริ่มสิ่งเล็กๆแต่ไม่ว่าจะ อะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ไม่มีสิ่งเล็กในโลกใบนี้แล้วครับนะมันอยู่ที่เราทำหรือไม่ทำนะใครจะรู้ครับสิ่งที่เราทำเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับมันอาจจะมี Impact ที่รุนแรงมากๆก็ได้นะครับ เรื่องที่สี่ครับที่เรามีการดำเนินการต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่า เราในฐานะสถาบันการศึกษาเราให้ความสำคัญกับเรื่องของข้อมูล ในเรื่องของ Data ครับมันเลยเป็นที่มาครับที่ในช่วงประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งใน products ที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรา launch ออกมาแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นที่ดีมากๆนะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า CFiD หรือ CFiD ครับ CFiD ย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก Carbon Footprint in Daily Life ครับเนี่ย Product ตัวนี้เกิดขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะชวน คนไทยทุกคน ชวนน้องๆนิสิตคณาจารย์นะครับหรือแม้กระทั่ง หลายๆท่านที่อยู่ในองค์กรนะที่อยากจะรู้ว่า เอ๊ะเวลาเขาพูดกันนะว่าเฉลี่ยแล้วคนไทยเนี่ยปล่อยคาร์บอนประมาณสิบห้ากิโลกรัมต่อคนต่อวันเนี่ยแล้วองค์กรฉันฉันปล่อยเท่าไหร่ แล้วต้องบอกงี้ต่อนะครับบางครั้งบางคราวถ้าเราบอกว่าอุ้ยเราอยากจะลดคาร์บอนลดคาร์บอนแต่ในชีวิตเราแต่ถ้าเราไม่มีตัวเลข เราไม่รู้เลยว่าฉันเดินทางเท่านี้ ฉันกินอาหารเท่านี้ของเสียมันคือเท่านี้ ใช้ไฟฟ้าเท่านี้ใช้น้ำเท่านี้ ต้องเรียนตามตรงนะครับบางครั้งบางคราวดร.ยังคุยกันเองในทีมที่พัฒนาตัวนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็บอกถ้ามันไม่รู้ข้อมูล ถ้าไม่รู้เริ่มต้น เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปปักหมุดนะครับหรือจะไปเริ่มทำไป กลัดกระดุมเม็ดแรกที่ตัวไหน นะดังนั้นมันก็เลยเกิด CFiD เกิดขึ้นครับ CFiD เกิดขึ้นและ CFiD ตัวนี้นะครับก็ก็ต้องเรียนตามตรงว่าในช่วงที่ผ่านมาก็โอ้ก็มีมีมีท่านผู้บริหารมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับที่ที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาให้ความรู้มาแลกเปลี่ยนกันนะถ้ายกตัวอย่างก็อย่างท่านรัฐมนตรีวราวุธนะครับถึงแม้ท่านอยู่กระทรวงพมนะ นะครับพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่ว่าท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เพราะว่ามันคือเรื่องของชีวิตประจำวันของคนนะท่านก็เดินทางมาแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งล่าสุดครับ CFiD ตัวนี้ ก็ถูกนำไปใช้ในงาน Bangkok Design Week ที่เพิ่งจัดไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับเพื่อทำให้ คนที่มาร่วมงานนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะ daily activity มันจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าการที่เราจะดีไซน์เนี่ยมันก็มันก็ควรจะต้องมีความรู้เรื่องราวพวกนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ อันเนี้ยคือเรื่องที่สี่ครับนั่นก็คือ CFiD นะครับอ่ะเราไปต่อเรื่องที่ห้ากันครับนะเราไปต่อเรื่องที่ห้ากัน พอเรามี Carbon Footprint in Daily Life ที่เป็นแอปพลิเคชัน ช่วงประมาณสักไม่ถึงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่คณะวิศวะจุฬาเนี่ยนะก็มีการจัดงาน Intania Run เกิดขึ้น นะก็เป็นงานวิ่งนะครับที่ ดร.คิดว่ามันเป็นงานวิ่งระดับระดับประเทศไปแล้วแหละ นะเพราะว่ามีคนมาร่วมงานร่วมวิ่งนะครับกว่า หกพัน คน นะครับในช่วง ไม่ถึงเดือนที่ผ่านมา กับการที่เรามีวิชาสอนเรามีสถาบันเรามีแอปพลิเคชัน นะครับเราทำ ซี เอฟ โอ ของคณะ มันทำให้เราเริ่มมีความมั่นใจและมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการแล้วก็มีภาคีต่างๆเข้ามามันเลยทำให้ พี่ๆสมาคมนิสิตเก่านะครับที่ร่วมกับทางผู้บริหารคณะเนี่ย มีการคุยกันว่าเอ๊ะ เราสามารถที่จะทำให้ งานวิ่ง Intania Run สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้เป็น Carbon Neutral Event ได้ไหม นะครับซึ่งแน่นอนฮะ ไม่ง่ายนะครับแต่เราตั้งใจที่คณะวิศวะจุฬาเราก็ตั้งใจที่จะทำมันนะดังนั้นเริ่มมาเลยครับตั้งแต่การคำนวณนะครับตั้งแต่การที่จะเอ๊ะมันควรจะลดสิ่งไหนนะการที่จะต้อง register นะครับกับทางองค์การบริหารจัดการแก๊สเรือนกระจกการที่เราต้องติดต่อกับ third party ที่เข้ามาเป็นผู้ตรวจสอบอิสระหรือกระบวนต่างๆนะเราก็ได้มานะจนเขาบอกว่าเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้โลโก้นะที่เป็น carbon neutral ได้นะแล้วก็เชิญชวนพี่ๆเครือข่ายต่างๆนักวิ่งกว่า ห้าพัน หกพัน คนมาร่วมกันให้ข้อมูลแล้วก็ร่วมกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆผ่าน CFiD นะก็ผลสุดท้ายเนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณเก้าสิบกว่าตัน นะครับเพราะแน่นอนคน หกพัน กว่าคนอุปกรณ์ต่างๆนะดังนั้นเก้าสิบกว่าตันเนี่ยครับการที่มันจะเป็น Carbon Neutral Event เราก็ต้องการภาคีเครือข่ายที่มาทำร่วมกับเราเนาะนะครับเราก็ได้ทางพี่ๆสมาคมนิสิตเก่าเขาก็ไปหาทางบริษัทมิตรผลนะที่กรุณามอบนะก็เป็น Carbon Footprint นะครับคาร์บอนเครดิตของเขาเพื่อมา neutralize นะเพื่อมา offset เอ่อเก้าสิบกว่าตันตัวเนี้ยนะครับที่มันเกิดขึ้นในงาน Intania Run นะดังนั้นท่านผู้ฟังผู้ชมฟังดร.พูดมาถึงตรงนี้จะเห็นความเชื่อมโยง และความต่อเนื่องนะครับเราถึงแม้เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะแต่ถ้ามันทำจริงๆเก็บข้อมูลจริงๆนะครับขยายเครือข่ายจริงๆนะดร.คิดว่าบทบาทของสถาบันการศึกษานะสิ่งต่างๆพวกนี้อาจจะมีความสำคัญสำหรับ ยุคต่อไปในอนาคตเพราะการสอนผ่านตำราอย่างเดียว แน่นอนสำคัญแต่อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือการพานิสิตของเราคนผู้เรียนของเราไปสัมผัสกับสิ่งที่เราทำจริงและให้เขามีโอกาสได้ hands on จริงต้องเรียนอย่างนี้นะครับ Carbon Neutral Event ที่จะเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับกับการที่วิเคราะห์งานวิ่ง Intania Run เนี่ยมีน้องๆนิสิตมาช่วยกันคัดแยกขยะนะครับ มีน้องๆนิสิตที่ต้องมาช่วยกันเก็บข้อมูลต่างๆนะครับเพื่อทำให้ได้มาซึ่งเก้าสิบกว่าตันคาร์บอนของงานนี้นะ ดังนั้น ดร.มั่นใจว่าเนี่ยมันเป็น มันเป็นประสบการณ์นะครับมันเป็นการ learning by doing แล้วก็สร้าง mindset ของเขาโดยที่เรา ไม่จำเป็นต้องสอน นะครับแต่เราชวนเขามาทำแล้วเราทำให้เขาดู นะเราขยับไปเรื่องที่หกกันครับท่านผู้ฟังผู้ชม เรื่องที่หกเนี่ยฮะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพอเราทำแอปพลิเคชัน ที่เกี่ยวข้องกับ Daily Life เนี่ยและถ้าย้อนกลับไปนะครับเราก็มีการทำ Carbon Footprint ขององค์กรเนาะของคณะวิศวะจุฬา ก็เลยเริ่มมีการคุยกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วนอกจากมีแอปพลิเคชันที่ดู Daily Life เนี่ยทำไมเราไม่ทำแอปพลิเคชัน คู่ขนานไปเลยแต่ตอบโจทย์ในเรื่องขององค์กรไปเลย นะมันก็เลยเกิดนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่กำลัง on process กันอยู่ นั่นก็คือการทำแอปพลิเคชันอีกตัวเมื่อกี้ชื่อ CFiD ใช่ไหมครับตัวนี้ชื่อว่า ซี โฟร์ ซี เอฟ โอ แอล Carbon Footprint Organization Logger นะครับ ซี โฟร์ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่ถ้าเปิดตัวนะฮะ เอส เอ็ม อี องค์กรต่างๆนะที่อยากจะเก็บข้อมูล แล้วก็อยากได้คำแนะนำในเชิงวิชาการนะในเบื้องต้นว่าเอ้ยฉันต้องเก็บข้อมูลยังไง ฉันอยากมี Carbon Footprint องค์กรฉันจังเลย โดยที่แบบไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะครับ ก็ตัว ซี โฟร์ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในคำตอบที่ที่ท่านคณบดีแล้วก็ทางทีมบริหารนะครับ ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างมอบหมายมาให้ทางสถาบันคาร์บอนเพื่อความยั่งยืน CBiS เนี่ยลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้นะครับอย่างจริงจังและอย่างเป็นรูปธรรมนะเพราะว่า ซี โฟร์ ตัวนี้กับ CFiD ท่านผู้ฟังผู้ชมลองจินตนาการภาพตามดรโอนะฮะถ้าองค์กรหนึ่ง เอส เอ็ม อี ของท่านนะครับ ท่านมีลูกน้องมีพนักงานอยู่ประมาณห้าสิบท่านนะห้าสิบคน แล้วเราเก็บ Carbon Footprint ขององค์กร scope หนึ่ง สอง สาม ค่าฟงค่าไฟอะไรก็แล้วแต่ในเวลาเดียวกัน เราเก็บว่า ห้าสิบ คนที่เป็นพนักงานของเราเขามี daily activity อย่างไรเนี่ยมันจะเชื่อมโยงอย่างน้อยๆนะครับสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเราถ้าพนักงานเราลด mindset เขาเปลี่ยน มันอาจจะสะท้อนกลับมาที่ทำให้ Carbon Footprint องค์กรมันลดลง อันนี้เรื่องที่หนึ่งเลยนะฮะเห็นไหมมันคือเชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างกันนะเรื่องที่สองครับพอเราเห็นแบบนี้มันจะทำให้ผู้บริหารหรือเจ้าของนะสามารถที่จะอะไรฮะตัดสินใจ แล้วก็ดีไซน์ออกแบบ decarbonization pathway ของตัวเองนะครับได้อย่างเหมาะสมเหมาะกับบริบท เพราะเรียนตามตรงครับว่าแต่ละที่แต่ละองค์กรมี constraint มีข้อจำกัดไม่เท่ากัน และเราต้องพยายามมองว่าเรื่องนี้มันต้องไม่ใช่การลงทุนที่มันมันโอเวอร์เกินไปนะก็เรื่องที่หกเนี่ยก็เลยกำลัง on process อยู่ในการทำ Carbon Footprint Organization Logger นะครับก็ไม่ว่าจะเป็น CFiD กับ ซี โฟร์ เนี่ยนี่พูดตามตรงนะครับว่าเราก็ได้ partner นะครับที่มาร่วมกัน co-develop นะครับบนการทำงานร่วมกันอย่างจริงจังของคณาจารย์ที่คณะวิศวะจุฬาแล้วก็เราได้ทางบริษัทที่มีชื่อว่าอโยเดียนะทางอโยเดียเนี่ยจริงก็เป็น alumni ที่คณะวิศวะจุฬาเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเขาก็จบ นะท่านท่านทางเจ้าของเนี่ยนะเขาก็จบทาง software development นะครับซึ่งเป็นคอร์สเป็นหลักสูตรที่เคยมีที่คณะวิศวะจุฬาแล้วก็มีใจที่อยากจะมาทำเป็น ซี เอส อาร์ นะครับให้เป็นประโยชน์กับ Data ของประเทศ ก็เขาเรียกว่าธรรมะจัดสรรนะก็เลยมาเจอกันนะดังนั้นถ้าเรื่องที่หกคือเรื่องนี้เรื่องสุดท้ายครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับนั่นคือเรื่องที่เจ็ดต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เรามีเรื่อง learn แล้ว นะที่แบบเรามีวิชาต่างๆเราดูเราลงมือทำอะไรต่างๆเยอะแยะบางครั้งบางคราวเราก็มีการ sharing องค์ความรู้ได้ต่างๆแต่ทว่า step ที่เจ็ดเนี่ยเราอยากที่จะขยาย เครือข่าย ขยายคนที่รู้ขยายคนที่ทำจริงเรื่องนี้ขยาย เอส เอ็ม อี ขยายองค์กรต่างๆที่เข้ามามาทำจริงเพื่อมาขยาย Data ตรงนี้นะครับ Pool Data ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์กับประเทศมากขึ้นดังนั้น เร็วๆนี้ นะครับเราจะกำลังจะทำโครงการใหญ่ๆโครงการหนึ่งนะครับที่ใช้ชื่อว่าจุฬา Carbon Learn Do Share นะก็ถามว่าโครงการจุฬา Carbon Learn Do Share เนี่ยนะมันมันมันทำอย่างไรนะครับก็มีองค์ประกอบด้วยกันเล็กๆนะครับท่านผู้ฟังผู้ชม อยู่สี่เรื่อง bullet ที่หนึ่ง เราใช้กระบวนการนี้ให้นิสิตสามารถมาฝึกงานได้ นิสิตปีหนึ่งปีสอง นะปีสามหรือปีสี่ใครสนใจเรื่องนี้มาฝึกงานได้ดังนั้นมันจะเป็นกระบวนการในการฝึกงาน นะน้องๆได้ port ได้ประสบการณ์อันนี้ bullet ที่หนึ่ง bullet ที่สองครับ เราจะเปิดโอกาส รับโจทย์จริงจาก เอส เอ็ม อี จากองค์กรขนาดเล็กๆนะ very small micro หรือเล็กหรือกลางเนี่ยเข้ามาเป็นโจทย์จริงแล้วก็นำคนของบริษัท นะครับของ เอส เอ็ม อี เข้ามาทำงานร่วมดังนั้นเรากำลังได้โจทย์จริงและเรากำลังสร้างคนจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นนิสิตของจุฬานะครับคงไม่ใช่แค่คณะวิศวะจุฬาแล้วนะเราคิดว่าคณะต่างๆก็มาร่วมกับเราได้นะครับ มี เอส เอ็ม อี มีโจทย์จริงเข้ามามีคนเขาเข้ามา อันนี้เป็น bullet ที่สองครับ bullet ที่สามครับ คอนเทนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรายวิชา CFiD ซี โฟร์ ประสบการณ์ที่เราเคยคำนวณหรือเคยทำอะไรต่างๆพวกนี้มามันจะถูกใช้ นะครับมันจะถูกใช้เป็น tools ต่างๆให้กับทุกคนที่เข้ามาในในกระบวนการ Learn Do Share พวกนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันทำนะและ bullet สุดท้ายครับ เราจะใช้โอกาสนี้นะครับในการ co-create partner นะครับที่ตอนนี้เราคุยไว้หลายที่มากนะแต่ที่แน่ๆที่ที่น่าจะมากับเราแน่ๆแล้วพอจะออกชื่อได้นะครับก็น่าจะมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีบริษัท เอ็ม เอฟ เอ นะครับมีทาง กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับมีทางธนาคารกสิกรไทยนะแล้วก็น่าจะมีทางบริษัท Bangkok Bangkok Industrial Gas นะครับที่น่าจะพอมาร่วมกับเราในการทำกระบวนการ Learn Do Share ตรงนี้ซึ่งแน่นอนครับพอเราใช้คำว่าฝึกงาน เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะ launch แล้วก็เปิดโอกาสให้น้องๆสามารถที่จะมาสมัครและกระบวนการ Learn Do Share เนี่ยน่าจะเริ่มตอนช่วงที่น้องๆปิดเทอมใหญ่ นะดังนั้นถ้าวันนี้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองและอยากให้น้องๆเข้าสู่กระบวนการนี้นะฮะก็ส่งต่อได้นะครับโดยที่สุดท้ายท้ายสุดนะครับด้วยเวลาที่เหลือ more detail ต่างๆนะครับนะที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะมีได้รับฟังมุมมองจากกูรูระดับประเทศด้วยเนี่ยนะฮะเรียนเชิญวันที่หกมีนา นะครับรีบโปรโมทก่อนเลยฮะวันพุธที่หกมีนาช่วงบ่ายที่หอประชุมใหญ่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับวันนั้นจะมีการจัดงานอรุณสรเทศรำลึกนะครับซึ่งถ้าอาจารย์อรุณสรเทศก็เป็นผู้ก่อตั้งภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมของ อาจารย์โอนะครับจะมีงานอรุณสรเทศรำลึกแล้วก็จะมีการมี keynote speaker นะครับมีงานเสวนาที่พูดในเรื่องราวของของ climate change และสำคัญมากกว่านั้นก็คือจะมีการเปิดตัว โครงการจุฬา Learn Do Share แล้วก็น่าจะมีภาคีเครือข่ายต่างๆมานะครับเอาละครับสำหรับรายการพูดจาประสาช่างในเช้าอาทิตย์วันนี้ฮะก็ เป็นมุมมองต่างๆนะครับเป็นข้อมูลต่างๆหกเรื่องนะครับเจ็ดเรื่องนะประมาณเจ็ดเรื่องแล้วก็อีกหนึ่ง opportunity อีกหนึ่ง event ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เลยขออนุญาตมาเอ่อมาเล่าสู่กันฟังให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังแล้วก็หวังว่านะฮะถ้าในอนาคตนะครับท่านมีโอกาสเข้ามาหรือส่งลูกๆหลานๆน้องๆนะครับเข้ามาร่วมบางส่วนในกระบวนการในเรื่องนี้นะดร.โอมองว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับอย่างน้อยก็สองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งก็คือน้องๆจะได้มีความรู้นะครับในเรื่องราวของ climate change เรื่องราวของ low carbon economy ต่างๆที่กำลังเป็นเทรนด์ของโลกใบนี้ อีกเรื่องนึงครับเมื่อรู้แล้วอย่างน้อยถ้าน้องๆหรือพวกเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันละเล็กละน้อยนะครับอนาคตที่ยั่งยืนนะฮะที่คุมอุณหภูมิโลก หนึ่งจุดห้า ถึง สอง องศาเซลเซียสก็น่าจะเป็นความจริงนะครับสำหรับวันอาทิตย์วันนี้ดร.ศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุล และรายการพูดจาประสาช่างขอลาทุกท่านไปก่อนกลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ